เว้ย เทลงอย่างนั้นเลยเหรอ เพื่ออะไรอ่ะ
กินอยู่กันแบบง่ายๆชีวิตไทยๆไม่มีกังวล ทนร้อนทนแดดทนฝน ทนร้อนทนแดดทนฝนไม่มีมองมนไม่ฝืนทนไม่ฝืนใจ
ก็วันนี้ฝนตก
ปู่ย่าตายายแต่ก่อนการขุดดินเผาถ่านแบกควานก่อไผ่
ก็เลย ทำกับข้าวให้ภรรยากิน ดูดีนะ
อืม
เป็นอยู่ทำเป็นอยู่อย่างเดียว
ไม่เคยคิดการใหญ่ให้สุขสบายจนเกินการ พอกินพอใช้จ่ายแจกไม่เคยคิดแบกหอบหาบหวงแหน สัมพันธ์กับธรรมชาติแน่นแฟ้น
เอาลงเลย
น้ำใจไม่ขาดแคลนแสนชื่นบานแสนสบาย
ลงเลย เพิ่มความร้อน
กินอยู่กันแบบ
ถอยถอยถอย ถอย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 
ง่ายๆ ชีวิตไทยไทยไม่มีกังวล ทนร้อนทนแดดทนฝน
เว้ย อืมขีดความกลางรายการ
ไม่มีมองมนไม่ฝืนทนไม่ฝืนใจ
เนี่ย ระดับเทพเขา เทพไข่เจียว
ปู่ย่าตายายแต่ก่อนการขุดดินเผาถ่านแบกวานกอไผ่ ปลูกผักหักฟืนทำไป
อืม
ว้าว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไม่เคยคิดการใหญ่ให้สุขสบายจนเกินการ
เสร็จแล้วเหรอ เทลงอย่างนั้นเลยเหรอ เพื่ออะไรอ่ะ
พอใช้จ่ายแจกไม่เคยคิดแบกหอบหาบหวงแหน
อ่ะกินคลิปนี้แค่นี้ครับบาย
เอาบังฉันด้วย เพื่ออะไร
น้ำใจไม่ขาดแคลนแสนชื่นบานแสนสบายกินอยู่กันแบบง่ายๆชีวิตไทยไทยไม่มีกังวล ทนร้อนทนแดดทนฝน ทนร้อนทนแดดทนฝน